เดี๋ยวพี่ต้องทำไงวะพี่ต้องจ่อไมค์ป่ะหรือยังไง พี่ต้องจ่อไมค์ใช่ไหม เออรับเถอะรับเถอะรับเถอะ
อุ้ย คนเยอะอะ หืมใครเนี่ย
เป็นยังไงครับคุณภูวินคุณทำอะไรอยู่ครับ
โทรโทรมาได้ถูกจังหวะมากเลยเพิ่งได้พักเมื่อกี้เลย
ถูกจังหวะด้วยอ่าเป็นยังไงครับคืออันนี้แฟนคลับร้องให้เราฟังก่อนที่เราจะร้องให้แฟนคลับที่ประเทศไทยฟังนะฮะ
จริงเหรอ
เขาบอกแล้วเขาบอกรักภูวินที่สุดเลย
ให้เขาหน่อยวันเกิดเขานะรักพี่ปอนเยอะๆก่อนสิ
เนี่ยดูดูเสียงมันอ้อนเนี่ยเสียงมันอ้อนเนี่ย เขาอ้อนเก่งกับผมไงทำไงได้ล่ะนะ
จะเชื่อก็ได้เชื่อนะเอาไมค์จ่อ
มีอะไรฝากถึงแฟนๆก่อนไหม
ก็อยากบอกว่าขอบคุณมากนะทุกคนที่คอย support พวกเรานะ ไว้เจอกันงานหน้า นะ ขอให้มา
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
Speak English สักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวให้คุณได้พักแล้วอ่ะ
ไปนะ
Speak English สักหน่อยแล้วเดี๋ยวให้คุณได้พักแล้วอ่ะ
Thank you very much everyone for supporting us and happy birthday นะครับคุณปอน
เนี่ย โอเคโอเคเท่านี้เนาะบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
ปีที่แล้วปีปีที่แล้วสามพันปีนี้สามหมื่นปีหน้าสามแสนนะ
โอ้โห ปีต่อไปสามล้าน ได้เสมอเลย จริงๆแล้วให้ให้ใจก็พอไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้เงินหรอก Thank you bro.
เจอกันบ๊ายบายไปแล้ว
Bye bye.
บ๊ายบาย